สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ประถมศึกษาปีที่1ค่ะวันนี้เราจะมาเจอกับคุณครูเบลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ EP ก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนไป เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะวันนี้ครูเบลจะพาเด็กๆเข้ามาสู่การทบทวนเนื้อหาที่ผ่านมานะคะแต่ก่อนอื่นครูเบลอยากจะแนะนำหนังสือเรียนที่เราจะใช้ในการเปิดภาคเรียนนะคะ สำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะเทอมที่1นะคะเราจะใช้หนังสือเล่มที่1ค่ะนี่คือหน้าตาของหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะ จากนั้นเรายังมีอีก1เล่มค่ะคือแบบฝึกหัดค่ะเราจะใช้แบบฝึกหัดเล่มที่1เหมือนกันนะคะเด็กๆนี่คือหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดของเราในเทอมที่1นะคะ ครูเบย์อยากให้เด็กๆนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ในหนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดทั้ง2เล่มด้วยนะคะ ต่อมาค่ะวันนี้ครูเบลจะพาเด็กๆทบทวนในบทที่1ค่ะบทที่1ของเราคือจำนวนนับ1ถึง10และ0ค่ะแต่เอ๊ะก่อนอื่นเราจะเรียนเรื่องนี้แปลว่าเราจะต้องเป็นยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเราจะต้องนับจำนวนให้ได้ก่อนนะคะแต่วันนี้ครูเบลมีวิดีโอมาให้กับเด็กๆค่ะเป็นวิดีโอเพลงค่ะวิดีโอเพลงนี้จะเป็นการนับ1ถึง10และก็0ค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
1 ถึง 10พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง10 1 ถึง 10พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง10 1 ถึง 10 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับให้ครบทั้ง10 1 ถึง 10พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง10 1 ถึง 10พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง10นับถึง10นับถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับให้ครบทั้ง10 1 ถึง 10 1 ถึง 10 1 ถึง 10นับให้ครบทั้ง10
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ครูเบลนำมาให้เด็กๆพอจะร้องตามกันได้ไหมคะ ได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆหมั่นฝึกทบทวนในการนับจำนวนให้ได้คล่องนะคะเพื่อเราจะนำมาใช้ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเบลบอกว่าเราจะมาทบทวนในเนื้อหาของบทที่1ใช่ไหมคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในหน้าจอของครูเบลตอนนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคะ ใช่แล้วค่ะมี3ชนิดค่ะมีอะไรบ้างคะเด็กๆ1มีกวางค่ะ2มี ลิงค่ะ3มีอะไรคะ กระต่ายค่ะเก่งมากค่ะจะลองมาทำแบบฝึกหัดกันพร้อมกันนะคะโจทย์บอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนสัตว์แล้วระบายสีตามจำนวนค่ะเด็กๆลองดูสิคะเราจะเริ่มนับจากสัตว์ชนิดใดดีคะ ใช่แล้วค่ะเราเริ่มนับจากกวางดูก่อนนะคะ กวางมีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆจำนวน1ตัวใช่ไหมคะแปลว่าหนูจะต้องระบายสีกวางทั้งหมดกี่รูปคะ ใช่แล้วค่ะ1รูป จากนั้น เริ่มทำจาก กระต่ายใช่ไหมคะกระต่ายของหนูมีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆนับ1 2มีจำนวน2ตัวแปลว่าหนูจะต้องระบายสีทั้งหมดกี่รูปคะ ใช่แล้วค่ะต้องระบายสีจำนวน2รูปนั่นเองค่ะ ได้ไหมคะ ถ้าได้เราไปดูแบบฝึกหัดต่อมานะคะแบบฝึกหัดต่อมาเขาบอกว่าให้นักเรียนนับจำนวนสัตว์ แล้วระบายสีในวงกลมให้เท่ากับจำนวนสัตว์ เมื่อกี้เราระบายรูปสัตว์ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราต้องมาระบายรูปอะไรคะ ระบายรูปกลมๆให้เท่ากับจำนวนสัตว์ครูเบลขอยกตัวอย่างนี่ค่ะ เป็ดค่ะ เป็ดของหนูมีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ เป็ดของหนูมีจำนวน4ตัว แปลว่าครูเบลต้องระบายกลมๆหรือระบายวงกลมทั้งหมดกี่วงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ ต้องระบายทั้งหมด4วงค่ะ ได้ไหมคะ ถ้าได้แล้วไปต่อเลยนะคะ ต่อมาค่ะครูเบลถามหน่อยค่ะ มีงูไหมคะ มีงูไหม ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีงูแปลว่าหนูจะต้องระบายสีกลมๆไหมคะ ไม่ต้องระบายนะคะ เด็กๆดูสิคะ มีสัตว์หลายชนิดเลยใช่ไหมคะ จากเมื่อกี้เราระบายแค่มากสุดคือ5รูปใช่ไหมลูก จากนั้นเรามาดูค่ะในภาพนี้ครูเบลขอยกตัวอย่างนกค่ะ นกค่ะเด็กๆ นกมีจำนวนกี่ตัวคะ นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จำนวนกี่ตัวคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 9 ตัว แปลว่าครูเบลต้องระบายกลมๆ หรือวงกลมจำนวนกี่วงคะ ใช่แล้วค่ะ 9 วง เก่งมาก จากนั้นดูต่อค่ะ มาดูต่อในหน้าถัดมานะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆวาดรูปไข่ในตะกร้าค่ะ ตามจำนวนที่กำหนดให้หน้าตะกร้า เด็กๆดูตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่า 2 2 นี้แปลว่าจะต้องวาดไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะเด็กๆ ก็คือ 2 ฟองใช่ไหมคะ นี่คือตัวอย่าง จากนั้นเด็กๆลองมองมาที่0สิคะ หน้าตะกร้าบอกว่า 0 แปลว่าในตะกร้าจะต้องมีไข่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ในตะกร้าจะต้องไม่มีไข่ไก่อยู่นะคะ จากนั้นค่ะมาดูตะกร้าใบสุดท้ายค่ะ ใบตะกร้าใบสุดท้ายเขียนว่า 1 แปลว่าตะกร้าใบนี้จะต้องมีไข่จำนวนกี่ฟองคะเด็กๆ จำนวน 1 ฟองค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปกับจำนวนค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของเราเป็นรูปใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งของเราเป็นจำนวนค่ะ เด็กๆมาดูพร้อมกันรูปที่1นะคะ รูปที่1แมงมุม แมงมุมมีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 แมงมุมเรามีจำนวน 6 ตัว แปลว่าจำนวนที่เราจับคู่ก็คือ 6 ค่ะ ต่อมาค่ะ ดูต่อค่ะ ในรูปที่2ค่ะ รูปที่2แมลงสีน้ำตาลของเรามีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 8 ตัว แปลว่าเราจะต้องโยงไปหาจำนวนคือ 8 ค่ะ เก่งมาก ต่อมาค่ะครูเบลยกตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นรูปตั๊กแตนใช่ไหมคะ ตั๊กแตนมีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 มีจำนวน 7 ตัว แปลว่าเราจะต้องโยงไปหาจำนวนที่มีชื่อว่า 7 ค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ อีกหนึ่งหน้านะคะ เพิ่มเติม เป็นการวาดภาพค่ะ ตามจำนวนที่กำหนดให้ เด็กๆดูสิคะจำนวนที่เขากำหนดให้คืออะไรคะ 6 ใช่ไหมคะ แปลว่าหนูจะต้องวาดรูปจำนวนกี่รูปคะ 6 รูป ในที่นี้ครูเบลขอยกตัวอย่างนะคะ ครูเบลขอยกเป็นรูปนก ครูเบลจะต้องวาดรูปนกทั้งหมด 6 ตัว เรามาวาดพร้อมกันเลยค่ะ ตัวที่ 1 2 3 4 5 6 ครบแล้วยังคะ ครบแล้วใช่ไหมคะ แปลว่ารูปที่ครูเบลวาดตามจำนวนคือ 6 ก็แปลว่าครูเบลจะต้องวาดนกทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองค่ะ เรามาสรุปกันพร้อมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่เราได้ทบทวนไป เราจะได้รู้อะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ ได้จากอะไรคะ ได้จากการนับค่ะ จากนั้นเด็กๆสามารถนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ ที่เพิ่มขึ้นครั้งละ 1 ค่ะสำหรับวันนี้ครูเบลฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ